สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ช่วงนี้ ซันกำลังมาแรงนะครับซันวงศธร ล่าสุดก็แอบเห็นป้าแจ๋วเนี่ยเขาโพสต์ภาพน้องซันวงศธรกับ ลูกทั้งสองของแม่แพรวพราวแสงทองนะครับ ป้าแจ๋วของน้องนาริตะ โพสต์โมเมนต์อบอุ่นมากๆเลยน้องซันวงศธรทำอะไรครับ เล่นกับเด็กๆทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่คอมเมนต์กันมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็แล้วแต่จะมองกันเนาะบางคนก็มองด้วย ใจที่ ดีงามนะครับใจที่มีเมตตาเขาก็มองว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็ภาพที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยถ้ามองแบบจริงๆแล้วเห็นเขา เล่นกับน้องๆนะฮะมองเป็นครอบครัวก็ดูอบอุ่นไปอีกแบบเนาะแต่คนที่มองด้วยใจที่อคตินะครับ อันนี้เราก็ปล่อยเข้าไปเนาะเพราะว่าคนเราเนี่ย จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่บอกเตือนอะไรแล้วไม่ฟังนะอันนี้สำคัญมากๆซึ่งแอดดิวก็ได้แต่ปล่อยให้เขาคิด ไปต่างๆนานาและกันสำหรับคนที่มีใจอคตินะครับก็ปล่อยไปอย่าไปแลกนะอย่าไปแลกปล่อยไป ป้าแจ๋วเนี่ยเขาก็ได้โพสต์รูปนะครับเห็นไหมฮะแอดก็เอารูปให้ดูนะครับคือทำเอาโลกโซเชียลเนี่ยละมุนอบอุ่นไปทั้งไทม์ไลน์เลยนะครับคือความสุขอะเนาะเมื่อป้าแจ๋วเนี่ยโพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักของน้องนาริตะและน้องโตเกียวลูกของคุณแม่แพรวพราวแสงทองแม่สุดสวยของเรานะครับที่กำลังอยู่ในบรรยากาศที่แบบโอ้โหอบอุ่นมากๆนะฮิวใจจริงๆพร้อมโฟกัส จุดสำคัญที่หลายคนเนี่ย คือสะดุดตาไปที่น้องซันวงศธรอาจจะเป็นเพื่อนชายคนสนิทจะเป็นแฟนคนรู้ใจหรือคู่จิ้นอะไรก็นิยามกันไปแต่สำหรับแอดแล้วแอดอยากให้เป็นคู่จริงนะเพราะว่า อยู่กับปัจจุบันน่ะเธออยู่กับปัจจุบันนะครับเธอไม่ได้ ย้อนอดีตนะเพราะว่าอดีตมันแก้ไขไม่ได้เธอก็ต้องอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเราเราจับมือกับน้องซันนะทำงาน ทำงานครับอย่าไปคิดมากช่วยกันทำมาหากินทำงาน แล้วก็น้องซันอยู่กับ น้องนาริตะน้องโตเกียวถามว่าเขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดครับเขามีสิทธิ์ที่จะอยู่กับใครก็ได้เนาะเออเพราะว่าไม่มีป้ายแขวนคอว่า ลูกใครลูกฉันห้ามยุ่งห้ามแตะ ห้ามเข้าใกล้นะฮะคนครับไม่ใช่เชื้อโรคเนาะเออ โมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยที่ทางคุณป้าแจ๋วเนี่ยได้ปล่อยภาพออกไปเนี่ย ก็เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความน่ารักเออเวลาเขามองรูปเนี่ยเขาก็ดูจากสีหน้าแววตาดูจาก movement ต่างๆนะครับแล้วก็การกระทำของน้องซันที่มีต่อลูกแม่แพรวพราวทั้งสองนะครับ คือเต็มไปด้วยรอยยิ้มแฮปปี้มากๆเลยแล้วก็เต็มไปด้วยความสุขความน่ารักตามแบบฉบับของคนไทยที่เชื่อว่าถ้ารักใครให้เข้าหาคนที่เขารักจริงอ่ะเปล่าน้องซัน <laughs> งานนี้แฟนคลับเนี่ยถึงกับแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยนะครับก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมมากๆเลยแฮปปี้มากๆทั้งความน่ารักของเด็กๆแล้วก็ท่าทีที่ เป็นมิตรและอบอุ่นของน้องซันที่ดูเข้ากับครอบครัวของแพรวพราวได้อย่างกลมกลืนเขาเรียกว่าละมุนใช่ไหมละมุนละม่อมเนาะกลมกล่อมนะครับ <laughs> นะแม้จะยังไม่มีการยืนยันสถานะชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแพรวกับซันว่าอาจะแต่งหรือเปล่าจะมั่นกันตอนไหนอะไรเงี้ยคืออย่าเพิ่งข้ามช็อตแต่โมเมนต์แบบเนี้ยมันฟินมากกว่าการที่ใครหลายคนที่แบบอันนี้แอดพูดตรงๆนะบางคนก็ใจร้อนเนาะเออเขาก็อยากจะให้แบบแต่งเร็วๆแต่งเร็วๆจริงๆอ่ะค่อยๆไป step ดีกว่าเนาะ step by step นะครับโมเมนต์ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ดูแล้วมีความสุขมากกว่าการที่ใครหลายคนจะไปจับไปเขาแต่งงานกันอีกนะครับอย่าเพิ่งข้ามช็อตเนาะเอาตรงนี้ก่อนเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยเรามีความหวังนะว่าเออมันเป็น นิมิตหมายอันดีงามมากๆสำหรับคนที่เขารักกันแล้วเขามีสิ่งดีๆให้กันโอ้โหน้องซันเข้าทางลูกเลยนะ <laughs> ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลยนะครับแบบนี้ก็ทำเอาหลายคนเนี่ยอดจิ้นไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยมันเกินคำว่าจิ้นแล้วครับท่านผู้ชมมันมาถึงจุดที่เป็นคู่จริงคู่ชีวิตแล้วเพราะว่าเขาฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะครับแพรวๆโดนด่าโดนลุมสารพัดน้องซันก็ออกมาปกป้องออกมาโปรเทคนะครับโดยการ กล่าวโพสต์ที่บ้านฟ้านะครับเพื่อแสดงจุดยืนว่าเฮ้ยคนของฉันนะอย่ามายุ่งคนของฉันโดนขนาดนี้ฉันพร้อมที่จะปกป้องเพราะว่าแพรวกับซันเนี่ยเขาก็มีคำมั่นสัญญากันนะว่าเออเดี๋ยวจะดูแลซึ่งกันและกันจะพร้อมออกมาปกป้องไม่ว่าใครจะโดนอะไรที่ไม่ดีนะครับไม่ได้โดนของนะ <laughs> โดนในสิ่งที่ไม่สมควรโดนเช่น สภาวะ พลังลบที่เข้ามาอย่างกระทันหันนะครับเรื่องของคนที่คิดไม่ดีพูดจาเสียดสีนะครับส่งผลถึงองค์กรแสงทองอะไรอย่างเงี้ยน้องซันเขาก็จะออกมาแสดงจุดยืนนะครับว่าเฮ้ยมาทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไม่ชอบมาเอออะไรประมาณเนี้ยนะเป็นองครักษ์พิทักษ์แปลวๆไปอีกหนึ่งนะครับนี่ก็คือสัญญาณที่ดีของการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับซึ่ง เราไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะเพราะว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยมันมีสัญชาตญาณลึกๆนะแล้วสิ่งสิ่งนี้มันจะทำให้พวกเราเนี่ยภูมิใจที่ได้ติดตามคนไม่ผิดอย่างน้องซันนะครับ แล้วนี่ก็เป็นภาพน่ารักที่ทางคุณป้าแจ๋วเขาได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักของนาริตะและน้องโตเกียว นะครับให้กับ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะแอดดูไปก็ยิ้มนะรู้สึกชอบดูแล้วมีความสุขนะครับอ่ะเรามาฟังเหล่าความเห็นของบรรดา เอฟ ซี ด้อมที่เข้ามานะแสดงความคิดเห็นในบ้านฟ้านะครับ อ่ะมีคนคิดเห็นแตกต่างเนาะก็ไม่ว่ากันเพราะว่าทุกคนสามารถที่จะคิดยังไงก็ได้เพราะว่าน้องซันนะครับคือศิลปินสาธารณชนคือศิลปินที่อยู่ในที่สว่างอ่ะก็ต้องยอมรับว่าต้องเจออะไรที่มันมีทั้งดีทั้งไม่ดีถูกไหมเออนะครับก็มีท่านผู้ใช้บ้านฟ้าเข้ามาแล้วก็กล่าวว่าอยู่ในสถานะเพื่อนหรือพี่น้องหรือคนรู้จักที่ดีต่อกันได้ทั้งนั้นคนเราเนี่ยมิตรภาพเป็นสิ่งที่ดีทุกๆสถานะค่ะไม่จำเป็น ต้องเป็นแฟนกันก็รักกันได้ทุกๆสถานะค่ะถ้าทุกสิ่งอย่ามาพร้อมความมีน้ำใจต่อกันเห็นใจกันในยามยากไม่ดูถูกเหยียดหยามกัน เอฟ ซี จะรักคนที่มีจิตใจที่เป็นมนุษย์ไม่คิดทำร้าย ไม่คิดทำร้ายกันจนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตเหยียบย่ำกันไม่จบไม่สิ้นดราม่าไม่เลิกไม่ลาคนประเภทนั้นมันไม่ใช่มนุษย์ค่ะเราไม่ตั้งชื่อให้พวกเขาหรอกค่ะ เบิร์ดคำซีว่าวนะ <laughs> รักสู้ๆเด้อแม่ เอฟ ซี ขอให้มีแต่ความสุขสมหวังดังใจปรารถนานะคะเห็นไหมทุกคนก็จะมีความคิดมีแนวคิดแตกต่างกันออกไปนะครับอบอุ่นมากๆนะช่วงนี้ดูเด็กๆเด็กๆจะชอบของเล่นนะครับน้องซันก็เอาใจหน่อยช่วงนี้เห็นไหมฮะ สามคนขาวจั๊วะเลยป้าป๊าและลูกๆอบอุ่นนะลูกอุ๊ยป้าป๊าเลยนะอันนี้คือทางคอมเมนต์คอมเมนต์กันมาแบบนี้นะครับทุกคนก็แสดงจุดยืนเนาะบางคนก็เรียกป้าป๊าซันนะจริงๆอะป้าป๊าก็มีคนเดียวนะครับหรือเปล่าอาถ้าพูดกับหลักความเป็นจริงเนี่ย คนเป็นพ่อเนี่ยมีคนเดียวแต่ป้าป๊าจะมีสักกี่คนก็ได้เนาะเออก็ว่ากันไปเนาะอ่ะเขาจะมาเป็นพ่อในอนาคตไม่แปลกที่เขาต้องเรียนรู้และต้องเข้ากับลูกของคนที่เขารักได้นะครับจริงๆแอดดิวไม่สนับสนุนเรื่องนี้นะไม่สนับสนุนนะครับให้ไป ให้ใครไปยัดเยียดใครให้เป็นพ่อของใครนะครับน้องซันเนี่ยเขา เต็มใจแล้วก็พอใจที่จะเล่นกับน้องนาริตะกับน้องโตเกียวส่วนคำว่าพ่อเนี่ยสำหรับแอดแอดว่าคำว่าพ่อมีแค่คนเดียวนะครับส่วน น้องนาริตะกับน้องโตเกียวจะเรียกป๊าป๊าอะไรเงี้ยก็เรียกไปนะไม่ว่ากันแพรวพราวจะมีความรักน้องซันจะมีความรักกับแพรวพราวก็ไม่ว่ากันเขามีสิทธิ์ครับทั้งสองคนเพราะว่าเขาอยู่ในสถานะโสดอุ๊ยไม่โสดใช่ไหมฮะหรือโสดหรือยังไงครับ ก็โสดทั้งคู่แหละถ้าเกิดว่ามั่นกันตอนไหนก็คืออ่าโชว์ใบทะเบียนไปเลยจบ <laughs> นะครับอ่ะโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ต้องขอบคุณป้าแจ๋วด้วยนะที่มีภาพโมเมนต์แบบนี้ให้เราได้ดูกันนะครับถ้าใครชอบ อี พี นี้ก็พิมพ์สามมาแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีครับ